พอดีผมกลับกล้องไม่ได้นะครับพอดีต้องระเบิดแบบนี้นะฮะ อันนี้บนทางด่วนนะครับ บนทางด่วนราชพฤกษ์นะครับ อันนี้ทวนกลับรถนะฮะ ไม่ทราบว่าบริเวณนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ นะ อำนวยความสะดวกกับเจ้าที่เนาะนี่รถคันนั้นมา นะ ไม่ทราบว่าอันนี้ เลิกแล้วน่าจะเลิกแล้วครับ นะ พระรามเก้านะครับไปพระรามเก้านะครับไปบางนานะครับไปจตุจักรไปแจ้งวัฒนะนะครับไอ้ตรงนี้นะฮะข้างบนเป็น ทางด่วนนะครับราชพฤกษ์ด้านบนนี้นะ ราชพฤกษ์นะครับ เนี่ย พอดีผมเดินมาเดินทางมาพระท่านเลิกพอดีเนาะนะฮะ ราชพฤกษ์ เนี่ยเก็บละ ไม่ทันนะครับไม่ทัน พอดีไม่ทันนะไม่ทัน นี่นะ ฮะ ไม่ทันนะครับท่านเก็บแล้วเรียบร้อยนะฮะ เก็บแล้ว มาไม่ทันนะมาไม่ทัน ช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับช่วงประมาณสัก 17:23 น.เป็นช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับพอดีรถก็จะเยอะนะฮะท่านก็มาตั้งด่านบริเวณนี้เนาะ เนี่ยรถทางลงมาเสร็จปั๊บเห็นไหมเป็นยูเทิร์นกลับรถนะครับยูเทิร์นกลับรถลงมาเสร็จปั๊บนี่ไหม นี่นะบังเราจะเจอ บริเวณนี้นะเมื่อกี้ท่านตั้งด่านอยู่นะเมื่อพักนี้ผมมาไม่ทัน นะครับท่านเลิกด่านแล้ว มาไม่ทันนะมาไม่ทัน นี่นะ ล่ม เห็นไหม แต่ถ้ามาตั้งอยู่บริเวณนี้นะ เมื่อกี้ไปยืนกันอยู่ประมาณ2 คนนะครับ2 คนตรงนี้บริเวณนี้นะ ไม่ทราบว่าบริเวณนี้มีกล้องหรือเปล่านะผมก็ไม่เห็นนะก็ผมก็เดินมาพอดีนะครับมีหลายท่านอยู่ ทะเบียนนี้นะ07 0778นะครับ หลายท่านหลายท่าน มีท่านเลิกการก่อนเนาะ
ถ่ายอะไรครับพี่
ครับผม ไหมครับ
มีอะไรรับใช้ไหมครับ
อ๋อไม่มีครับตอนนี้ไม่มีฮะ นี่หลายท่านนะที่เข้ามาเมื่อประมาณสัก ไม่กี่นาทีนะฮะเข้ามาปั๊บเห็นมีรถติดอยู่นะฮะบริเวณนู้นเนาะ ตรงซื้อกลับรถนะครับเราก็ไปเข้ามานะ ไว้ดับ
สวัสดีครับท่าน
ครับผมสวัสดีครับผมมาจากเขตปากเกร็งไกรไทยอ่อนเนาะ
อะไรนะครับ
จากเขตปากเกร็งไกรไทยอ่อนนะครับ
อ๋อแล้วว่าไงเราชื่ออะไรเรามายังไงมาทำอะไรยังไง
ของน้องรถมาเถื่อน อันนี้ผมขออนุญาตนะครับ
ผมต้องถามก่อนว่าไง
ลงมาล่างครับลงมาล่างครับไม่ให้เกียรติผมนะ
ไม่เป็นไรตำรวจเขาจะยืนไม่เป็นไร
เดี๋ยวลงมาล่างคุยผม
นี่
นี่ท่านสุวัสดิ์แจ้งสุขเขาว่าไงนะครับ
ถามว่า นี่ คืออย่างนี้
ครับอธิบายได้
คืออย่างนี้นะครับ
อธิบายได้อธิบายได้
คุณจะถามผมอะเรื่องอะไร
อธิบายได้ครับ
ผมอธิบายได้คุณจะถามผมเรื่องอะไรเอาคุณมีหน้าที่อะไรคุณมีหน้าที่อะไร
ผมเข้าเยี่ยมชมผมเข้าเยี่ยมชมเดี๋ยว ผมประชาชน
คุณมีหน้าที่อะไรครับ
ครับ
ประชาชนเรื่องอะไรครับ
ประชาชนครับท่าน
ไหนดูบัตรดูอะไรคุณก่อนดูบัตรคุณก่อนดูบัตรคุณก่อนดูบัตรคุณก่อน
สุวัสดิ์ก็ ท่านยศอะไรครับพี่ดาบ บัตรยศอะไรยศอะไรขึ้นสามารถดูดาบได้
ดูบัตรคุณก่อน ดูบัตรคุณก่อนครับเอ้า
ยศอะไรครับต้องตำแหน่งไหน
ยศอะไรก็ได้ผมขอดูบัตรคุณได้
ยศไหนครับ
ยศอะไรก็ได้ไหนดูบัตรหน่อยนะครับ
ยศไหนครับ ท่าน นี่นะ
ดูบัตรหน่อยนะครับ
มานี่มานี่
ท่านสุวัสดิ์เจ้ายุคสุขครับนี่นะครับผมเข้าเยี่ยมชม
ไหนขอดูบัตรหน่อยครับไป
นี่ท่านยศอะไรท่านชื่ออะไรก่อนขอแสดงตนก่อนแสดงตนก่อนครับ
ขอดูบัตรยืนรถ ขอดูบัตรก่อนนะครับ แสดงตนนะครับ
มานี่มาพี่มาลุงนี่มา
ครับ
คุณน่ะแสดงตนกับผมก่อน
ผมชื่อเล็กเขาอ่องเอ้ยนี่ครับ
ไป
นี่
นี่มายืนดีๆโอเค
นี่ นี่นี่นี่
เอ้า
นี่
พี่วันนี้ฟังนะฟังก่อนนะ
ขอบัตรหน่อย
กฎหมายเนี่ยเขาให้ตำรวจเนี่ย เขาให้อำนาจตำรวจเนี่ยตรวจสอบประชาชนนะครับไม่ใช่ว่าให้พี่เนี่ยอยู่ดีถ้าพี่อยากสอบถามชื่อถาม
ครับ ต้อง พี่ต้องเข้าใจนะครับขออนุญาตพี่ดาบขอฟังพี่ต้องฟังผมก่อนดิพี่ดาบไม่ฟังผมมา
ฟังก่อนฟังก่อนคุณฟังก่อนคุณฟังก่อนคุณฟังก่อนฟังก่อน คุณน่ะฟังก่อนเอา
ท่านสุวัสดิ์ใจสุขเขาว่าไงครับ
ว่ามา คุณน่ะฟังก่อน
ท่านสุวัสดิ์ใจสุขว่าไง
เอาบัตรประชาชนมา
ยศอะไรขึ้นไปต้องดูบัตรได้
อะไรนะ
ยศอะไร
ฟังคุณพี่
ร้อยตำรวจตรีขึ้นไปสามารถดูบัตรได้ทุกฝ่ายปกครอง
คุณรู้จริงเปล่า
นี่ท่านชื่ออะไรบอกก่อนอ่ะ
อะไรนะฮะ
ท่านชื่ออะไร
คุณชื่ออะไร
ผมชื่อเล็กพ่ออ่องท่านชื่ออะไรต้องรบด้านเดือน
เอาบัตรมาเอาบัตรมาเอาบัตรมาดู
ท่านชื่ออะไรครับ
บัตรมาดูก่อน
ท่านชื่ออะไร
เอาบัตรมาดูก่อนครับ
ท่านชื่ออะไรครับ
เอาบัตรมาดูก่อนครับ
ขออนุญาตท่านสุวัสดิ์ใจสุขครับให้ท่านแสดงตนนะฮะให้ท่านพี่ดาบแสดงตนนะแต่ท่านไม่แสดงตนนะ
พี่มานี่มานี่พี่อยากต้องการอะไรครับพี่มีอะไรผมรับใช้ครับพี่ครับ
ฮะ
อยากได้อะไรถามผมได้อยากได้อะไร
ผมเข้าไปเยอะดู การปฏิบัติหน้าที่ของท่านผมแค่ภาคประชาชน
ครับพี่
ขออนุญาตครับเป็นผู้ประโยชน์สาธารณะนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่นะ
ครับ ครับพี่
ผมไม่มีอคติกับเจ้าที่ผมเข้ามาเยี่ยมชมและเข้ามาสอบถามพูดคุย
เยี่ยมขอชื่นชมชื่นชม ได้สอบถามได้
ตามประตักเหมือนตามธรรมดาของ ประชาชนกับเจ้าที่
ใช้ได้เยี่ยม
นะครับถูกต้องไหมผมไม่มีคติ
คุณทำหน้าที่เยี่ยม
นะฮะแล้วผมไม่มีคติท่าน
พี่คุยกับผมนี่มาคุยกับผมพี่เดี๋ยวไปให้พี่เขาคุยกับผม
เดี๋ยว ผมถามท่านก่อน
ถามผมถามผมก็ได้ถามผมก็ได้
ถามก็ได้เอาถามทีละคน
ถามเลยพี่ถามเลยพี่ถามเลยพี่ถาม
ถาม ทีละคนนะครับถามเลย
ใจเย็นๆค่อยๆพูดอยู่ด้วยกันอีก
ถามทีละคน
อ้าว ถามเลยพี่ต้องการอะไรครับ
ถามไป
ผมเข้าการวัดใจสุดเขาบอกว่าไงนะครับ
ครับเขาบอกว่าอะไร
ว่าในการปฏิบัติหน้าที่เราสามารถเยี่ยมชมหรือเข้าไป
แล้ว
ครับครับ
ปฏิบัติหน้าที่เพื่อความโปร่งใส
ครับ
ถูกต้องไหม
ต้อง
ผมพูดถูกต้องไหม
ครับครับ ถูกต้องครับพี่แต่ว่า
ต้อง
มันมีขอบเขตนะไม่ใช่ว่าเราจะไปถ่ายตรงไหนอะไรยังไงก็ได้ ไม่ปิด
อืม
พี่อยากตรวจสอบตรงไหนเนี่ยมันมีขอบเขตที่พี่ตรวจสอบนะครับไม่งั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ทำงานไม่ได้ถูกไหมบางทีเนี่ยการปฏิบัติงานเนี่ยมันมีช่างความลับนะไม่ใช่ว่าพี่จะ
อืม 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 ไม่
ฟังก่อนฟังก่อน
มาเดิน พี่อยากถ่ายอยาก
พี่มาห้ามผม
ฟังก่อน
ฟังอยากถ่ายเนี่ยถ่ายได้ผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ พี่มีสิทธิ์ของพี่แต่พี่ก็ต้องเคารพสิทธิ์ของคนอื่นด้วยนะฮะถูกไหมถูกต้อง
ผมเคารพไงผมเคารพทุกท่านไง
ไม่
ฟังก่อน
ผมท่านผม
ครับ
ฟังก่อน
ฟังดิ พี่ก็ฟังผมบ้างดิพี่ด่าไหมไม่ฟังผมอ่ะแล้วพี่ทำไมไม่ฟังอ่ะ
ฟังก่อน นี่เขากำลัง ให้อธิบายให้ฟังอยู่
นี่อันนี้ท่านยศอะไรครับเนี่ย
ครับผมจ่าสิบตำรวจครับพี่ครับ
จ่าใช่ไหมเป็นพี่
ครับพี่ครับ
ฟังก่อน
ดาบใหญ่กว่าใช่ไหม
ครับผมฟังก่อน
อันนี้เอาผมฟังนะผมไม่ฟังนะอ่ะ
ไม่เป็นไร ตำรวจมันไม่มียศหรอกคือเราดูแล
เนี่ยผมยศครับ
ฟังตำรวจก่อนฟังตำรวจให้เข้าใจก่อน
ประชาชนเหมือนกันครับพี่ พี่ต้องการให้ผมช่วยอะไรพี่บอกผมเลยพี่อยากได้ข้อมูลอะไรพี่บอกผม
ไม่ใช่ผมเข้ามาป้าท่านมากรูมาหาผมเนี่ยผมเข้ามาสอบถามท่านตรวจความโปร่งใสของเจ้าที่เอง
ผมเข้าไปถามแล้ว
ครับ
เมื่อประชาชนเข้าไปสอบถามหรือเข้าไปคุยตัวท่านเองต้องความ
คุณทักผมเอง
ไม่เป็นไร
โปร่งใสกับประชาชน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะครับท่านต้องเข้าใจไม่ใช่ว่าท่านประชาชนเข้ามาสอบถามว่าเฮ้ยน้องมีอะไรน้องถามอะไรน้องไม่ใช่พี่ครับ
ครับ ครับครับ
เจ้าที่อ่ะความรู้สึกของเจ้าที่อ่ะต้องอธิบายให้เจ้าที่ฟังว่าน้องมันเป็นแบบนี้นะน้องอย่างนี้นะอย่างนี้นะ
อ้าวพี่อยากรู้อะไรพี่
ต้องเข้าใจไม่ใช่ว่าเฮ้ยมึงเข้ามาทำไมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่พี่มันไม่ใช่
ถามผมเลย มันไม่มีใครพูดอย่างนั้นเราไม่มี
มันไม่ใส่ไม่ใช่พูดเปรียบเทียบเลยอย่าทำอย่างนั้นนะครับมัน
ไม่มีใครพูดอย่างนั้นหรอกคุณถามก่อน
พี่ฟัง
กิริยาท่าทางในกล้องมันไลฟ์สด
กำลังจะบอกให้คุณ
นะครับไลฟ์สดนะครับในผู้ติดตามในเพจนะ
ครับครับเชิญเลยพี่
เยอะ
เชิญเลยถามเลยถามเลยถามไป
นะครับ อันนี้ผมไม่รู้จะถามอะไรแล้วอ่ะก็ว่าปูอย่างเงี้ยอ้าวท่าน
พอแล้ว เดี๋ยวคุยกับผมสองคนพอสองคนพอ มาคุยกันสองคนพอเนี่ยไม่เป็นไร
ท่านขออนุญาตที่ท่านขออนุญาตดูบัตรผมมาท่านชื่ออะไรครับขออนุญาตผมชื่อเล็กเขาออก
อะไรนะ
ท่านชื่ออะไรครับ
เอาถามน้องเอาไป
อ้าว
มานี่คุยกับผม
ไปคุย
เป็นยังไงลูกพี่
ชื่ออะไร นี่นะนี่ครับของเจ้าที่นะท่านสุวัฒน์ จอยสุขนะครับ
ครับครับครับ
นี่การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่นะ
ครับพี่ครับ
ไม่รู้มีอคติผมหรือเปล่านะครับนี่นะ
ไม่มีผมไม่มีผมดูแลประชาชนอยู่แล้วนายที่แท้จริงของเรา
เพราะว่าการที่เราเข้ามาคุยกับประชาชนนะเข้ามาคุยกับเจ้าที่
ครับครับพี่
เจ้าที่ต้องพูดได้นะครับและกิริยาท่าทางวาจานะครับไม่ใช่ชวนแบบนี้ไม่ใช่ว่าไม่
พูดได้ผมตอบคำถามได้ครับพี่ หมายอันนี้ว่าผมไม่ได้ว่าผมไหมไม่ได้ว่าผมนะ
กิริยาท่าทางพูด
ครับ
ถึงตำรวจทุกที่นะครับการที่ประชาชนเข้ามาคุยเข้ามาตรวจสอบหรือเข้ามา
ถูกต้องพี่ ใช่
คุยกับเจ้าที่เนี่ยท่านต้องมาแบบ รู้สึกใจนะคุยนอบน้อมครับกิริยานะครับไม่ใช่แบบว่ากิริยาแบบนี้อย่างนี้มันต้องอย่างนี้โอเคอย่างนี้โอเคแต่ไม่ใช่มาแบบนี้นะครับ
ครับครับพี่ อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ได้ไหม อ่ะ ไม่คืออย่างนี้พี่ใจเย็นใจเย็นนะคือบางทีเนี่ยการที่เรายกกล้องมาถ่ายใครอะไรยังไงเนี่ยบางทีก็ต้องมีการสอบถามนี่พี่ผมถ่ายได้ไหมอะไรยังไง
ไม่ใช่ ผมแล้วเขามาถาม
ไม่บางทีผมจะถ่ายพี่เนี่ย
ไม่บางอย่างบางอย่างมันจะไม่สามารถเก็บข้อมูลได้
ครับครับใช่พี่
มันต้องดูก่อนในการปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องไหม
เนี่ ยพี่ก็เข้าใจ
ต้องมาดูก่อนอันนี้เปิดกล้องเลยนะผมไม่อายหรอกเปิดเลยกล้องคุณก็มีผมก็มี
นะครับ ครับครับพี่ ไม่เป็นไร อันนี้ผมในการปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วพี่
นะฮะ ไอ้ในด่านนะครับเขายังไม่รู้ตัวเขาเลงเลยว่ายศเท่าไหร่ถึงจะดูบัตรได้นะครับ
ครับ ครับ
ดาบนะครับเป็นดาบคุณยังไม่รู้เลยไม่ใช่
ไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมบอกด้วยเดี๋ยวเขาเข้าใจว่าเป็นผมเออ
ไม่คุณไม่เรา ต้องดูนะครับว่าการที่ขอบัตรประชาชนได้ไม่ใช่มีอำนาจเต็มว่าสามารถดูบัตรประชาชนได้นะครับมันต้องยศร้อยตำรวจตรีขึ้นไปนะครับหรือฝ่ายปกครองที่สามารถดูบัตรประชาชนได้
ครับครับ ครับ ครับครับครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวการให้ความรู้เรื่องกฎหมายเนี่ยให้เดี๋ยวให้
นะครับ
คนที่มีความรู้ให้ไปไม่เป็นไรแต่เราก็เบื้องต้นเนี่ยคือเราคุยกันได้ผมฟังแล้วเนี่ยพี่ก็น่าจะเป็นคนไทยไม่ได้เป็นคนทำผิดกฎหมายอะไรนะ
นี่นะ เดี๋ยว
พอแล้วไม่ต้องไปถ่ายเขามันจะ
พอดีกล้องผม นี่นะครับพอดีกล้องผม
แล้วต้องการอะไรครับวันนี้
ตั้งไม่ได้
ต้องการอะไรครับพี่
ไม่ตั้งการแล้วครับตอนนี้ไม่ตั้งการแล้วปฏิบัติหน้าที่เลยครับเลิกก็เลิกเลย
ไม่เขาเลิกแล้วพี่
เลิกแล้วเลิกเลย
มาจากไหนเนี่ยมารถคันไหน
ฮะ
มารถคันไหน
ไปทางนู้นครับ
มารถคันไหนอ่ะจอดไหนลูกพี่
ฮะ ไปแล้วน้องไปแล้ว นะฮะ
โอเคยังวันนี้
โอเคนะ
ได้ข้อมูลที่ต้องการไหม
นี่นะ นี่การนี่ประชาชนเข้ามาสอบถามนะครับโอเคไปละผมมา
ถามผมได้นะผมได้ไม่ใช่ก็อยู่ในชุดเดียวกันอยู่ที่บางทีผมอาจให้ข้อมูลได้ดีกว่าพี่
ไปเลยแม่ คนที่จะ ให้ความรู้มากที่สุดคือผู้ที่ควบคุมด่านณจุดด่านตรงนี้มีผู้ที่ภาวะมากกว่า
ครับครับครับ
นะครับคนนี้จะตอบผ่านไปตอบถามกับประชาชนได้ต้องวุฒิภาวะมากกว่าและยศที่ใหญ่กว่าแล้วก็ต้องที่ควบคุมด่านตรงบริเวณนี้ที่สามารถตอบคำถามเราได้มากที่สุด
ครับ ครับครับ
นะครับ
ตำรวจยศไหนก็ดูแลประชาชนได้ครับพี่
ได้ครับแต่ว่าต้องดูด้วยว่ากิริยาท่าทางตำรวจบางคนนะ มีกิริยาท่าทางกับเจ้าประชาชน
ครับครับ
มันมีไม่ใช่ไม่มีอย่าใช้ของไม่มี
ครับ มีทุกอาชีพแหละพี่มีทุกอาชีพ
มี ตำรวจดีก็มีตำรวจไม่ดีก็มี
อย่างผมนี่ดีไหม
อันนี้ผม
อย่างผมนี่โอเคไหม
เพิ่งเห็น
อ้าว
นะฮะผมเห็นผมไม่รู้ได้ครับมันมีตำรวจดีและไม่ดีนะครับการที่ประชาชนเข้ามาสอบถามหรือเข้ามาคุยไม่ได้มีอคติกับเจ้าที่นะครับไม่มีแต่ว่า
ผมก็ไม่มี
ก็ไม่มีไงผมบอกนี่พิธามีปัญหาผมแหละ ท่านยังไม่รู้เลยท่านยศอะไรมาขอดูบัตรประชาชนผม นะครับนี่นะฮะ แชร์ไปเลยครับแชร์ไปเลย
ครับ
แชร์ไปเลยฮะนี่ฮะนี่การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่นะ พอดีกล้องผมมันหมุนไม่ได้จะดูภาพเต็มๆไม่ได้ น้องตามผมมาก็ได้พี่เชิญเชิญ
อ๋อเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เชิญครับเชิญเชิญ
ไม่สอบถามอะไรแล้วนะ
ไม่อยากถามครับ
งั้นผมไปนะ
เชิญครับเชิญ
โอเคนะ
นะ นี่นะ ดู เส้นที่จะ ไปจตุจักรนะครับไปแจ้งวัฒนะไป พระรามเก้านะครับไปบางนาเส้นนี้นะ เส้นรัตนทิเบศนะ น่าใช่มั้งผมไม่มั่นใจนี่นะครับไปบรม นะไปบรมนะครับเห็นไหม นี่กิริยาท่าทางของเจ้าที่ตำรวจนะครับเมื่อประชาชนเข้ามาสอบถามนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะดูนะฮะอารมณ์เกิดครับมีคนเข้าไป ดูการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะหรือเข้าไป สอบถามนะฮะมีลักษณะแบบนี้นะ ถ้าตัวคุณเองถ้าในดาบคุณยังไม่รู้เลยเหรอยศอะไรที่สามารถดูประชาชนได้คุณไม่รู้เลยเหรอคุณไปอยู่ไหนมา นี่แล้วช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับเขามาตั้งบริเวณนี้นะเร่งด่วนนะมีรถสัญจรที่ไปมาเยอะมากครับเส้นนู้นก็ยูเทิร์นกลับ เห็นไหมยูเทิร์นกลับแล้วมาออยู่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย ให้อำนวยความสะดวกให้ประชาชนนะแต่มาทำแบบลักษณะแบบนี้นะฮะควรไม่มันไม่สมควรนะครับ เนี่ย นี่นะว่าผมก็ลืมไปสน.ไหน ไม่ดูเลยเขตนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นเขตรับผิดชอบของที่ไหนนะครับผมไม่รู้นะ แต่รู้ว่ามาอย่างเดียวคือนี่ นะครับเส้นนี้ไอ้เส้นนี้จะไปแบบกับบางบัวทองได้นะครับนี่บางบัวทอง พอดีผมไม่เห็นคอมเมนต์นะครับพอดีโทรศัพท์ผมเป็นอีกอย่างหนึ่ง นี่ ปีผมมาเลย นี่คือกริยาของเจ้าที่ตำรวจนะกริยาเจ้าที่ตำรวจ ถามผมยังตอบมาถามชื่อไม่ยอมตอบให้แสดงตนหน่อยก็ไม่ยอมตอบ ผมไม่กล้าพูดอยู่แล้วผมชื่ออะไรครับพ่อแม่ให้มาผมกล้าพูดอยู่แล้วแล้วตัวท่านน่ะ กลัวอะไรครับกับชื่อ ราชพฤกษ์ใช่ไหม นี่นะ วันนี้บังเอิญผมผ่านมาตรงนี้นะครับผมผ่านมาตรงนี้ ชื่อตำแหน่งท่านยังไม่รู้จักชื่อตำแหน่งท่านเลย การที่ประชาชนเข้าไปสอบถามนะครับ ควรที่จะให้คำตอบประชาชนนะครับไม่ใช่ว่ามาตั้งแง่กับประชาชนนะครับ ช่วงเวลาเร่งด่วนนะรถติดนะ วันนี้ผมไม่เห็นคอมเมนต์นะครับ วานไปครับวานไป อย่าไปด่าเจ้าที่นะ เจ้าที่ดีก็มีเจ้าที่ไม่ดีก็มีเจ้าที่ที่นั่นก็มีนะครับอย่าไปด่าเจ้าที่สิ่งไหนที่มันดีก็เอาไป ใช้ในชีวิตนะครับถ้าไหนไม่ดีก็อย่าไปใช้นะครับ เนี่ยรถติดเห็นไหม เมื่อกี้นะมันดักรออยู่มา3-4 คนนี้นะนี่บริเวณนี้เลย แล้วด่านอยู่ตรงนู้นนะ ผมไม่เห็นแล้วตอนนี้มีกล้องมีอะไรหรือเปล่าผมไม่เห็นนะ กลัวอะไรครับประชาชน เมื่อประชาชนเข้ามาสอบถามนี่กลัวอะไรครับ ไม่ทราบกลัวอะไร ในการตั้งด่านนะต้องมาโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้นะครับ ไม่ใช่ว่าประชาชนเข้าไปสอบถามหรือเข้าไปไลฟ์สดในด่านนะมีอคติกับประชาชนนะมันไม่ใช่นะ ถ้ามันมาดึงคุงดึงแขนผมนะ <coughs> ไม่มีมารยาทนะ โอเคนะครับขออนุญาตยุติในการไลฟ์นะครับ